สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูหน่อยกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สำหรับคาบเรียนนี้ในรหัส 239 จะเป็นคาบเฉลยการบ้านนะคะเด็กๆ
จาก2สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนกันไปครบทั้ง4เรื่อง4รหัสแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างคะ แต่ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูหน่อยจะทบทวนให้เด็กๆอีกครั้งค่ะ
จาก2สัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆจะได้เรียนกันไปทั้งหมด4เรื่องคือ รหัส 231 ความหมายของหิน รหัส 233 ลักษณะของหิน รหัส 235 ประโยชน์ของหิน และรหัส 237 กิจกรรมที่ 1 หินมีลักษณะอย่างไร จากที่เด็กๆได้เรียนกันไปแล้วนั้น เด็กๆทำการบ้านกันเสร็จไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆคนใดยังทำการบ้านไม่เสร็จ ก็มาทำไปพร้อมๆกับครูหน่อยได้เลยนะคะ หรือถ้าหากเด็กๆทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมการบ้านมาทบทวน หรือ เพิ่มเติมคำตอบ ไปพร้อมๆกับครูหน่อยได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทบทวนนะคะเด็กๆ เราไปดูกันก่อนค่ะ ว่าเราจะต้องเตรียมการบ้านอะไรกันบ้าง สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือการบ้านทั้ง4เรื่องใน2สัปดาห์ที่ผ่านมา ดังนี้ค่ะ
โดยเรื่องที่ 1 รหัส 231 ความหมายของหิน ในเรื่องนี้การบ้านของนักเรียนจะอยู่ในใบกิจกรรม รหัส 231 เรื่องความหมายของหิน เรื่องที่ 2 รหัส 233 ลักษณะของหิน ในเรื่องนี้ การบ้านจะอยู่ในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป.1 เล่ม 2 หน้า 44 หรือถ้านักเรียนคนใดไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม ให้นักเรียนเตรียมใบกิจกรรม รหัส 233 เรื่อง ลักษณะของหิน เรื่องที่ 3 รหัส 235 ประโยชน์ของหิน ในเรื่องนี้ การบ้านจะอยู่ในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป.1 เล่ม 2 หน้า 45 หรือถ้านักเรียนคนใดไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม ให้นักเรียนเตรียมใบกิจกรรม รหัส 235 เรื่องประโยชน์ของหิน เรื่องที่ 4 กิจกรรมที่ 1 หินมีลักษณะอย่างไร ในเรื่องนี้การบ้านจะอยู่ในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป.1 เล่ม 2 หน้า 46 และ 47 หรือถ้านักเรียนคนใดไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม ให้นักเรียนเตรียมใบกิจกรรม รหัส 237 เรื่องกิจกรรมที่ 1 หินมีลักษณะอย่างไร เพื่อมาตรวจคำตอบไปพร้อมกับครูหน่อยได้เลยนะคะ
เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูหน่อยจะให้เวลาเด็กๆสักครู่นะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ไปเตรียมการบ้าน ในระหว่างที่เด็กๆเตรียมการบ้าน เด็กๆสามารถกด ปุ่มพักวิดีโอ เพื่อไปเตรียมการบ้านก่อนได้นะคะ และเมื่อเด็กๆเตรียมการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆกดปุ่มเพย์เพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆเตรียมการบ้านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายและการเกิดของหินได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของหินได้ 3. เพื่อให้นักเรียนอธิบายประโยชน์ของหินได้ 4. เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานด้านการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูล
จุดประสงค์สำคัญของการเฉลยการบ้าน เป็นการทบทวนและเฉลยการบ้านให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ตรวจสอบความเข้าใจของตนเอง รวมไปถึงตรวจสอบข้อผิดข้อถูกของการบ้านด้วยตนเอง แต่อย่างไรก็ตาม นักเรียนจะต้องส่งการบ้านภายในวันและเวลาที่กำหนด เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เข้าใจจุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทบทวนกันเลยค่ะ
รหัส 231 ความหมายของหิน หิน คือของแข็งที่ประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียวหรือหลายชนิด รวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ หินบนโลกมีทั้งรูปร่างและขนาดที่เหมือนกันและแตกต่างกัน นอกจากนี้ยังมีลักษณะอื่นที่อาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันได้อีกด้วย เราสามารถพบหินได้ตามแหล่งต่างๆ เช่น หินบนภูเขา หินบริเวณลำธาร หินบริเวณทะเล หินบริเวณน้ำตก เป็นต้น ซึ่งหินแต่ละที่จะมีลักษณะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของหิน แล้วหินเกิดขึ้นได้อย่างไรคะเด็กๆ หินเกิดจากหินหนืดหรือแมกมาที่อยู่ใต้ผิวดิน เกิดการดันตัวขึ้น เมื่อพ้นจากผิวโลกแล้ว เราเรียกว่าลาวา เมื่อลาวาสัมผัสกับอากาศที่เย็นกว่า จะเกิดการแข็งตัวเป็นก้อนหิน
เรื่องที่ 1 ความหมายของหิน รหัส 231 สำหรับการบ้านในเรื่องที่ 1 จะอยู่ในใบกิจกรรม รหัส 231 การบ้านในรหัส 231 ให้นักเรียนตอบคำถามมีทั้งหมด 2 ข้อ ข้อที่ 1 ถามว่า หินคืออะไร หินคือของแข็งที่ประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียวหรือหลายชนิด รวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ ข้อที่ 2 ให้นักเรียนวาดภาพสถานที่หรือบริเวณที่นักเรียนพบเจอหินมา1สถานที่ พร้อมระบุชื่อสถานที่นะคะ ครูหน่อยยกตัวอย่างเช่น ครูหน่อยไปพบเจอหินที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ คำตอบของเด็กๆอาจจะแตกต่างไปจากของครูหน่อยก็ได้นะคะ
รหัส 233 ลักษณะของหิน ในรหัส 233 เด็กๆ จะต้องอ่านนิทานของขวัญคุณย่า เพื่อบอกลักษณะของหิน เด็กๆ ลืมหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปอ่านนิทานพร้อมๆกันค่ะ วันเกิดคุณย่า พ่อ แม่ ฉันและน้อง เตรียมของขวัญไปมอบให้คุณย่า พ่อนำแผ่นกระดานมาติดหินก้อนเล็กๆ หลายสี เพื่อให้คุณย่าใช้เหยียบแก้เมื่อย แม่นำหินเนื้อสากก้อนเท่ากำปั้น มีน้ำหนักเบา ไปให้คุณย่าใช้ขัดส้นเท้า น้องนำหินก้อนกลมๆ มีผิวเรียบมาวาดรูปต้นไม้ แล้วระบายสีสวยงามไปให้คุณย่าใช้วางทับกระดาษ ฉันเก็บหินเนื้อสากสีน้ำตาลไปให้คุณย่าใช้ลับมีด สำหรับการบ้านในเรื่องที่ 2 ลักษณะของหินจะอยู่ในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม หน้า 44 นะคะ
สำหรับการบ้านในหน้า 44 เด็กๆ จะต้องตอบคำถามรู้หรือยังมี 1 ข้อด้วยกันนะคะ ถามว่า หินมีลักษณะอย่างไรบ้าง พร้อมวาดรูปและเขียนบรรยายนะคะ ซึ่งเด็กๆ จะเขียนบรรยายจากนิทานของขวัญคุณย่า ข้อแรกถามว่า หินของคุณพ่อมีลักษณะอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ หินของพ่อก้อนเล็กๆ หลายสี แล้วหินของคุณแม่ล่ะคะ หินของคุณแม่ เนื้อสาก ก้อนเท่ากำปั้น มีน้ำหนักเบา แล้วหินของฉันมีลักษณะอย่างไรคะ ใช่ค่ะ หินของฉันมีเนื้อสากสีน้ำตาล และหินของน้องล่ะคะ หินของน้องมีลักษณะก้อนกลมๆ มีผิวเรียบ เด็กๆ ลองตรวจสอบคำตอบกันดูนะคะ
รหัส 235 ประโยชน์ของหิน มนุษย์นำหินมาใช้ประโยชน์ในงานที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับส่วนประกอบและลักษณะของหิน ตัวอย่างประโยชน์ของหิน หินก้อนเล็กๆ หลายสีนำมาติดแผ่นกระดานเพื่อใช้เหยียบเท้าแก้เมื่อย หินเนื้อสากก้อนเท่ากำปั้น ใช้ขัดส้นเท้า หินก้อนกลมๆมีผิวเรียบ ใช้ตกแต่งแล้วนำมาวางทับกระดาษได้ หินเนื้อสากสีน้ำตาล ใช้ทำหินลับมีดได้
สำหรับการบ้านในเรื่องที่ 3 รหัส 235 การบ้านจะอยู่ในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป.1 เล่ม 2 หน้า 45 นะคะ
ซึ่งการบ้านในเรื่องนี้ถามว่าหินใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ครูหน่อยยกตัวอย่างเช่น 1. ใช้เหยียบเท้าแก้เมื่อย 2. ใช้ทับกระดาษ 3. ใช้ขัดส้นเท้า 4. ใช้ทำหินลับมีด 5. ใช้ทำครกหิน คำตอบของเด็กๆอาจจะแตกต่างไปจากของครูหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าหินสามารถนำไปทำประโยชน์ต่างๆได้มากมายเลยค่ะ รหัส 237 กิจกรรมที่ 1 หินมีลักษณะอย่างไร ลักษณะของหิน หินแต่ละชนิดมีลักษณะภายนอกเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน ทั้งสี ลวดลาย เนื้อหิน และความแข็งของหิน ซึ่งเป็นผลมาจากส่วนประกอบและการเกิดของหินที่แตกต่างกัน ทำให้มีลักษณะต่างๆแตกต่างกัน เมื่อเราสังเกตหินแต่ละก้อน สีของหินแต่ละก้อนจะมีสีที่แตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากแร่ธาตุในเนื้อหิน เช่น หินสีแดง หินสีเทา หินสีน้ำตาล ลวดลายของหิน หินแต่ละก้อนจะมีลวดลายที่แตกต่างกัน เกิดจากการสะสมหรือทับถมกันของตะกอนหินและดิน เช่น หินที่มีลวดลายเรียงเป็นชั้น หรือหินที่มีลวดลายเรียงไม่เป็นชั้น ลักษณะของเนื้อหิน เนื้อหินสังเกตได้จากผลึกของหิน เช่น เนื้อหินละเอียด เนื้อหินหยาบ ลักษณะรูปร่างรูปทรงของหิน หินแต่ละก้อนอาจมีรูปร่างหรือรูปทรงเหมือนกันหรือแตกต่างกันไป เช่น ทรงรี ทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยม เป็นต้น สำหรับการบ้านในเรื่องที่ 4 จะอยู่ในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม หน้าที่ 46 และ 47
สำหรับการบ้านในเรื่องที่ 4 นะคะ ให้เด็กๆบันทึกลงในหน้า 46 กิจกรรมที่ 1 หินมีลักษณะอย่างไร เราจะมาเริ่มจากจุดประสงค์ของกิจกรรมกันก่อนนะคะ ทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรคะ สังเกตและอธิบายลักษณะของหิน จุดประสงค์ของกิจกรรมมาจากหัวข้อทำเป็นคิดเป็นในหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์หน้า 41 ซึ่งจากการอ่านจะได้ว่าทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและอธิบายลักษณะของหิน จากนั้นเรามาบันทึกผลการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหิน2ก้อนนะคะ พร้อมกับวาดรูปและบรรยายลักษณะของหิน ดังนี้ค่ะ หินก้อนที่1ของครูหน่อยมีสีเทา รูปทรงรี เนื้อหินหยาบ หินก้อนที่2มีสีน้ำตาล รูปทรงค่อนข้างเหลี่ยม เนื้อหินหยาบ คำตอบของเด็กๆอาจจะแตกต่างไปจากของครูหน่อยนะคะ เพราะว่าเราพบเจอหินคนละบริเวณกันค่ะ ข้อที่ 2 ให้เด็กๆติดภาพหินที่สนใจ และบรรยายลักษณะของหิน ครูหน่อยยกตัวอย่างเช่น หินของครูหน่อยมีสีเทาออกดำ รูปทรงกลม เนื้อหินหยาบ คำตอบของเด็กๆอาจจะแตกต่างไปจากของครูหน่อยนะคะ เพราะเราสนใจหินไม่เหมือนกัน และพบเจอหินบริเวณที่ต่างกัน เด็กๆลองไปตรวจสอบคำตอบกันดูนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากที่ครูหน่อยได้ทบทวนการบ้านทั้ง 4 เรื่องให้กับเด็กๆ เด็กๆทำการบ้านถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ และก็ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ สำหรับเด็กๆที่ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ส่งการบ้านก็อย่าลืมไปส่งการบ้านลงในแพลตฟอร์มด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆคนใดที่ส่งแล้วนำการบ้านมาตรวจทานก็เก็บไว้ทบทวนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับคุณครูหน่อยได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ